ที่สำคัญในประเทศไทยมีการประเมินในเชิงสถิตินะฮะซึ่งผมประเมินว่าจะมีคนเสียชีวิตโดยเฉพาะคนมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดคนตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วสองท่านนะหนึ่งก็เป็นค่อมนักค่อมนะอีกท่านหนึ่งก็เสียชีวิตก็เป็นครูเพลงที่เสียชีวิตก็ดูว่าอีกห้าท่านว่าคนที่มีชื่อเสียงภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะเป็นใครนะครับแต่วันมากันหกรอบเจ็ดรอบเนี่ยในเชิงสถิตินะหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปนี่หนักนะไม่ใช่หนักธรรมดาการเสียชีวิตของคนจำนวนมากก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นประเทศไทยต้องการสูงๆฮะเพื่อผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเราคงหนีไม่พ้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่ทั่วโลกเกาะติดตามนะครับว่าความคืบหน้าของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรและตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าโควิด สิบเก้า นั้นไม่ได้แพร่ระบาดตามปกติและมีที่มาที่ไปนะครับมาจากภายในห้องแลบ บริษัทยายักษ์ใหญ่สะดุ้งฮะสหรัฐอเมริกาหนุนนะฮะแผนละเว้นนะครับสิทธิบัตรวัคซีนช่วยชาติยากจนสู้โควิด สิบเก้า นะครับรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศสนับสนุนละเว้นนะครับสิทธิบัตรคุ้มครองวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า มอบความหวังแก่ประเทศเหล่าชาติยากจนที่กำลังดิ้นรนนะครับถึงเข้าถึงวัคซีนที่สามารถป้องกันผู้คนท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้บรรดาประเทศร่ำรวยถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักต่อกรณีการกักตุนวัคซีนที่กำลังเกิดขึ้น อินเดียชาติที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดนะฮะในรอบใหม่นะครับท่ามกลางความกังวลว่าพีคสุดยังจะไม่มาถึงนะครับเป็นแกนนำต่อสู้ภายในองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ นะครับเปิดทางให้บริษัทยามีมากขึ้นที่สามารถผลิตวัคซีนการเคลื่อนไหวถูกบริษัทยายักษ์ใหญ่ตอนนี้ก็คัดค้านกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว เป็นไม้เด็ดของสหรัฐอเมริกาชวนเชิญคนมาฉีดวัคซีนด้วยการงัดแผนแจกฟรีเบียร์เงินแล้วก็โดนัทโน้มน้าวให้คนอเมริกันชนฮะมาทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อ ต้าน ไวรัสนะครับเจ้าหน้าที่ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับและภาคธุรกิจจับมือกันหาหนทางให้แนวโน้มอเมริกันชนเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับรวมถึงแคมเปญแจกฟรีเบียร์นะฮะโดนัท และบางรัฐถึงขั้นมีการแจกเงินหรือไม่ก็มอบพันธบัตรออมทรัพย์มูลค่าหนึ่งร้อยนะครับดอลลาร์สหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนต้องฉีดวัคซีนแก่ประชาชน วัยผู้ใหญ่ของสหรัฐอย่างน้อยหนึ่งโดสให้ได้ราวประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงช่วงวันหยุด ชาติสหรัฐอเมริกานะฮะที่เขาจะจัดในวันที่สี่กรกฎาคมแต่จำเป็นต้องโน้มน้าวใจพวกที่ยังคงลังเลหากต้องการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าเรารู้ว่ามีอเมริกันชนนะครับหลายพันคนที่ต้องการแรงกระตุ้นเล็กๆน้อยๆเพื่อเข้ารับการฉีดโจไบเดนก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับเป็นที่มาของการแจกควบคู่กับโควิด สิบเก้า เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับประธานาธิบดีของบราซิลนะฮะก็เชื่อว่าโควิด สิบเก้า นั้นสร้างในห้องแลบเพื่อก่อสงครามชีวภาพ นะครับนายอีโบโซนาลูนะครับประธานาธิบดีของบราซิลนะครับบอกว่าไวรัสโควิด สิบเก้า อาจถูกสร้างขึ้นมาในห้อง ปฏิบัติการวิจัย เพื่อก่อสงครามชีวภาพ ในความเห็นล่าสุดที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันตึงเครียดระหว่างกับบราซิลกับจีน มันคือไวรัสใหม่ที่ไม่เคยรู้ว่ามันกำเนิดในห้องปฏิบัติการ เพราะมนุษย์กินสัตว์บางชนิดที่ไม่ควรรับประทานผู้นำขวาจัดกล่าวแต่กองทัพรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับสงครามชีวภาพ และสงครามรังสีวิทยาเรากำลังสู้รบในสงครามใหม่หรือไม่ผมสงสัยนะครับประเทศไหนล่ะที่ จี ดี พี เติบโตมากที่สุดนะครับโบโซนาลูไม่ได้พาดพิงถึงประเทศจีนตรงๆแต่จีนเป็นจุด เริ่มต้นของการแพร่ระบาดเป็นเพียงชาติเดียวในกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่เศรษฐกิจเติบโตเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ขยายตัวถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อดีตที่ผ่านมาโบโซนาลูและคนใกล้ชิดของเขามักแสดงความคิดเห็นโหมกระพือ ความขุ่นเคืองกับจีนบ่อยครั้งและบางครั้งซ้ำเติมความสัมพันธ์อันตึงเครียดกับคู่หูทางการค้าที่ใหญ่ที่สุดของบราซิล เป็นเรื่องอึ้งๆพ่อแม่ต้องผวาเลยทีเดียวปรากฏว่ามีผู้หญิงนะครับนาชาวมาลี คลอดบุตรรวดเดียวถึงเก้าคน ผู้หญิงชาวมาลีคนหนึ่งให้กำเนิดบุตรเก้าคนรวดนะครับมากกว่าที่คาดหมายสองคนนะครับจากการอัลตราซาวด์พบเพียงเจ็ดคนเท่านั้นตามการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขของมาลี จากการทำอัลตราซาวด์ทั้งในมาลีโมร็อกโกบ่งชี้ว่าฮิลิมาซินเซนะตั้งครรภ์เจ็ดรายเธอให้กำหนด คลอดทารกหญิงเป็นห้าคนชายอีกสี่ เฟนตาบีซีฮะรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็พัฒนาสังคมของมาลีระบุในถ้อยแถลงนะครับโดยเขา รับการทำคลอดที่คลินิกแห่งหนึ่งในโมร็อกโกหลังจากพักอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงบามาโคเมืองหลวงของมาลีเป็นเวลาสองสัปดาห์ รัฐมนตรีสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับบอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับการคลอดบุตรหลายคนเกิดขึ้นในโรงพยาบาลของประเทศโมร็อกโกแต่อย่างใด อัตราการคลอดบุตรหลายคนเกิดขึ้นน้อยมากนะครับโดยอัตรากำเนิดเกิดเด็กพร้อมๆกันสามรายหรือมากกว่านั้นในสหรัฐอเมริกาอยู่แค่ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเด็กที่ลืมตาดูโลกจำนวน หนึ่งแสน คน จากข้อมูลของ Guinness of World Record พบว่าสถิติเด็กที่คลอดออกมาครั้งเดียวแล้วมีชีวิตรอดนะครับ เป็นของมารดาชื่อ นาวาดานะครับซูเลมัน ซึ่งคลอดทารกหกคนและหญิงสองคนนะฮะชายหกหญิงสองนะครับในแคลิฟอร์เนียเมื่อปี สองพันเก้า โดยทารกเหล่านั้นเกิดจากการปฏิสนธิภายในนอกร่างกายขออภัยภายนอกร่างกายหรือทำเด็กหลอดแก้วและคลอดผ่านการผ่าตัด โจชัวหว่องอยู่คุกยาวเลยนะครับปรากฏว่าศาลทำการจำคุกโจชัวหว่องอีกสิบเดือน คดีชุมนุมรำลึกเทียนอันเหมินนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาโจชัวหว่องแกนนำร่มเหลืองเรียกร้องประชาธิปไตยเปลี่ยนแปลงการปกครองในฮ่องกง ถูกศาลพิพากษาจำคุกเพิ่มอีกสิบเดือนนะครับในความผิดฐานเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนปีที่แล้วโดยเป็นกิจกรรมจุดเทียนรำลึกเหตุการณ์ปราบนักศึกษาที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปีที่แล้วถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่รัฐบาลฮ่องกงห้ามจัดพิธี จุดเทียนรำลึกผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เทียนอันเหมินนะครับรวมถึงกิจกรรมการชุมนุมทางการเมืองทุกอย่างโดยอ้างมาตรการการควบคุมโรคป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ผู้พิพากษาได้ให้จำเลยทั้งสามคนรับโทษจำคุกลดหลั่นกันไปโดยเลสเตอร์ชุม มีโทษจำคุกหกเดือนทิฟฟานี่หยวนฮะแล้วก็ เจเนสเหลียงนะครับโทษจำคุกคนละสี่เดือนนะครับสำหรับผู้ต้องหาอีกยี่สิบคนในการชุมนุมโดยไม่รับอนุญาต เมื่อสี่มิถุนายนปีที่แล้วนะครับกำหนดขึ้นศาลวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนมิถุนายนขออภัยครับผู้พิพากษาชาญระบุว่าเสรีภาพในการชุมนุมนั้นใช่ว่าจะไม่มีข้อจำกัด พิธีรำลึกปีที่แล้วนับว่าเป็นนัยยะสำคัญเนื่องจากจีนเตรียมนำกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่บังคับในฮ่องกงในปีนี้การจัดพิธีรำลึกคาดว่าจะกระพือความตึงเครียดเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นการครบรอบ วาระนะครับหนึ่งร้อยปีต่อการตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วย ผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าเสียชีวิตในอินเดียนะครับแม้ฉีดวัคซีนครบสองโดสก่อความกังวลเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนของไฟเซอร์ นะครับวัคซีนของไฟเซอร์นะครับถูกลากเข้าสู่แก่นกลางความกังวล เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการต่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ที่พบครั้งแรกในอินเดียหลังผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านโรคติดต่อวัย แปดสิบเอ็ด ปี รายหนึ่งจากสหรัฐอเมริกาซึ่งได้รับวัคซีนของไฟเซอร์ครบสองโดสก่อนเดินทางเข้าสู่อินเดียเสียชีวิตหลายวันหลังจากมีผลตรวจโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นบวกตามรายงานของสื่อมวลชนของจีนพร้อม ระบุสื่อกระแสหลักตะวันตกนะครับปิดปากเงียบเกี่ยวกับการตายของเขา นะครับศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญ โรคติดต่อแห่งมหาวิทยาลัยกัสรัสเตอร์นะครับรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเดินทางเข้าไปยังอินเดียในช่วงปลายเดือนมีนาคมเขาชื่อราเจนดราคาลิปานะครับและมีกำหนดบินกลับอเมริกันในช่วงกลางเดือนเมษายนแต่ถูกพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในวันที่ แปด เมษายนจากนั้นก็เข้ารักษาตัวจนกระทั่งเสียชีวิตในกรุงนิวเดลี ผู้ว่าโตเกียวนะครับก็สนับสนุนรัฐบาลให้ต่อเวลาของสถานการณ์ฉุกเฉินออกไป นะครับ ยุริโกะนะครับโคอิเกะนะครับผู้ว่ากรุงโตเกียวประกาศสนับสนุนให้รัฐบาลขยายเวลาบังคับใช้สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับออกไปอีก เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กำลังพุ่งสูงขึ้นนะครับจนกระทบต่อสาธารณสุขของเมืองหลวงขณะที่มาตรการนี้ อาจจะก่อเกิดคำถามว่าญี่ปุ่นยังคงเดินหน้าแข่งขันโอลิมปิกในเดือนกรกฎาคมนี้อยู่หรือไม่ ก่อนหน้านี้รัฐบาลแดนปาดิบยังคงกังวลว่าสถานการณ์ ที่เรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับระยะสั้นแต่เข้มงวดทรงพลังอาจจะช่วยให้การระบาดระลอกที่สี่เบาบางลงในช่วงระยะเวลาสามเดือนก่อนที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพนะครับจัดการแข่งขันโอลิมปิก ส องพันยี่สิบ นะครับทว่ามาตรการการที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ช่วง ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาสิ้นสุดเมื่อวันอังคารนะครับแต่กลับไม่สามารถลดอัตราการติดเชื้อจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงลงไปได้ มัสยิ้มออกแล้วนะครับปรากฏว่าจรวดต้นแบบของ Starship นะครับของ SpaceX ลงจอดอย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรก จรวดนะครับต้นแบบของ Starship นะฮะ ที่พัฒนาโดย SpaceX ของอภิมหาเศรษฐีลีออน มัสก์นะครับประสบความสำเร็จในการบินทดสอบและกลับลงจอดฐานยิงทางตอนใต้ของรัฐเท็กซัสนะครับได้อย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรก หลังความพยายามทดสอบระบบลงจอดจรวดต้นแบบ สี่ ครั้งก่อนหน้าล้วนจบลงด้วยการระเบิดเป็นสิ่งเสี่ยง ความสำเร็จนี้ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของ SpaceX นะครับในจรวดนะครับพัฒนายานขนส่งอวกาศที่สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อส่งนักบินอวกาศและสัมภาระที่มีน้ำหนักมากไปยังดวงจันทร์นะฮะและดาวอังคารภายในไม่กี่ปีข้างหน้า นะครับซึ่งเป็นมาตรการใหม่แล้วก็เป็นวิธีใหม่ที่สามารถประสบความสำเร็จ อินเดียยังคงน่าเป็นห่วงให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดีย ทะลุ สี่จุดหนึ่งสอง แสนคนนะครับตายวันเดียวเกือบ สี่พัน ศพนะครับผวาโควิดลามจาก เมืองสู่ชนบท ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียสถิติฮะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบสอง ราย ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สามพันเก้าร้อยแปดสิบ คน ขณะที่วิกฤตการณ์แพร่ระบาดระลอกที่สองเริ่ม แผ่ลามจากเมืองใหญ่ๆออกสู่พื้นที่ชนบทนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอินเดียที่เข้าขั้นวิกฤตทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งเกิน ยี่สิบเอ็ด ล้านคนไปแล้วขณะที่ยอดการตายสะสมเพิ่มเป็น สองแสนสามหมื่น กับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขก่อนหน้านั้นนะครับคณะที่ปรึกษาของรัฐบาลอินเดียได้เปิดเผย แบบจำลองนะครับที่คาดว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบสองน่าจะพุ่งสูงสุดนะฮะในวันที่ ห้า พฤษภาคม องค์การอนามัยโลกระบุนะครับ ว่าอินเดียมีจำนวนผู้ติดเชื้อคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของทั่วโลก และมีผู้เสียชีวิตราวหนึ่งในสี่ของโลกในสัปดาห์ที่แล้ว ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้เราคงเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จุดพีคสุด ยังมาไม่ถึง นะครับสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับอินเดียประเมินว่าจุดพีคสุดจะอยู่ราวๆกลางเดือนพฤษภาคม นะครับและกล่าวกลางเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นตัวเลขที่พีคสูงสุดนะครับซึ่งมีการประเมิน สำหรับทางราชการของอินเดียว่าจะมีคนติดเชื้อมากกว่า ห้าแสน คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับอย่างไรก็ตามตัวเลขการตายนั้นโอกาสจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคลัสเตอร์ติดเกิดขึ้น ในขณะนี้ทั่วโลกยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ฮะบ้านในฝั่งของเอเชีย นะครับกลับกลายเป็นจุดที่ขายวัคซีนดีมากเลยแล้วก็แย่งซื้อวัคซีนกันสนั่นหวั่นไหว ประเทศไทยมีข่าวดีฮะวัคซีนมีเพิ่มมาอีก ห้าแสน โดส ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนไว้โดยตลอดนะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นที่อินเดียเขาประเมินว่าจะพีคประมาณกลางเดือนพฤษภาคมแต่จริงๆแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและนับสถิติ นะครับจะเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เมษายนและอีกระลอกหนึ่ง จะเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น ที่สำคัญในประเทศไทยมีการประเมินในเชิงสถิตินะฮะซึ่งผมประเมินว่าจะมีคนเสียชีวิตโดยเฉพาะคนมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อย เจ็ด คน ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว สอง ท่านนะหนึ่งก็เป็นค่อมนักค่อมนะอีกท่านหนึ่งก็เสียชีวิตก็เป็นครูเพลงที่เสียชีวิตก็ดูว่าอีก ห้า ท่านว่าคนที่มีชื่อเสียงภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นั้นจะเป็นใครนะครับแต่วันมากัน หก รอบ เจ็ด รอบเนี่ยในเชิงสถิตินะหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปนี่หนักนะไม่ใช่หนักธรรมดาการเสียชีวิตของคนจำนวนมากก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นประเทศไทยต้องการสูงๆฮะเพื่อผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้แต่จนถึงขณะนี้สถานการณ์โดยภาพรวมประเทศไทยป้องปรามนะครับแล้วก็เยียวยาอย่างเต็มสูบเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยหนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ ย สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ อดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ผ่านพ้นไปในไม่นาน
ขอบคุณนะคะ
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพ
ขอบคุณนะครับ
ยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน
ขอบคุณมากนะคะ
เพื่อให้พวก
ขอบคุณมากนะคะ
ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้ พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย